จังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 209,000 ตัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 วันพุธที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10:09 น.จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาสนุ่น จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองแต้ว หมู่ที่ 14 ตำบลนาสนุ่น อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน 209,000 ตัว ประกอบด้วย ปลายี่สกเทศ จำนวน 70,000 ตัว ปลาตะเพียนทอง จำนวน 70,000 ตัว ปลาบ้า จำนวน 60,000 ตัว และปลาบึก จำนวน 9 ตัว โดยนายกิจคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ นายวีรวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานในพิธี และมีว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ จิตอาสา กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูนักเรียน และประชาชนร่วมกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร เพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น รวมทั้งเป็นการปลูกฝังให้ประชาชนและเยาวชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ พร้อมนี้ได้นำเยาวชนโรงเรียนนาสนุนวิทยาคม ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชาอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อร้อยรวมดวงใจของประชาชน ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยให้ยืนยงสืบไป พร้อมนี้ได้มอบใบรับรองตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียว ให้แก่นางบุญธรรมแสนภูมิ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารปลอดสารพิษ มอบใบรับรองมาตรฐานมกส 7436-2563 การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี สำหรับฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคให้กับนางสาวรจนาสอนชา และมอบใบรับรองการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับการผลิตสัตว์น้ำ GAP ให้แก่เกษตรกรจำนวน 4 ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อผลิตสินค้าสัตว์น้ำปลอดภัยสู่ผู้บริโภค